จะเป็นยังไงถ้าแฟนเราสั่งทำเค้ก
ลาบูบู ชินจังแล้วก็มอนชิชิ
ให้เป็นก้อนเดียวกัน
โห
พี่ก็สั่งร้านเค้กไปว่าอยากได้ลาบูบู ที่ติดเหล็กจัดฟัน สีขนเหมือนน้องมอนชิชิ และแต่งตัวเหมือนชินจัง
โอ้โห
จะมีผมด้วยเหรอ แต่ก่อนที่เราจะได้เห็นเค้ก เจ้าหลานก็เอาของขวัญที่วาดเองกับมือมาเซอร์ไพรส์ใจทำมาก
ตั้ง
รูปนี้มีชิ้นเดียวในโลก เอามาเทียบดูใกล้ๆเหมือนเราไหมทุกคน นี่เค้กเรามาแล้ว มองไม่เห็นอะไรเลยเจ้าหลานเอามือออกเท่านั้นแหละ
พอ
นี่มันเค้กลาบูบูที่ใส่ชุดชินจังขนเป็นมอนชิชิแล้วก็จัดฟันด้วยน้องรวมร่างกันแล้วน่ารักมากเลยทุกคน
น้อง แต่เดี๋ยวนะ
มือน้องหายไปไหนขาก็แหว่งคิ้วก็แตกด้วยเกิดอะไรขึ้นกับน้องอะ
ขา เกิด
พี่แท็กซี่เขาคงรีบไปหน่อยอ่ะ เปิดกล่องมามือก็หลุดติดฝากล่องไปเรียบร้อยแล้ว
เออ
ทั้งคิ้วแตกผมแหว่งมือขาด
โอ้สงสารเจ้าน้อง
นี่คือตอนที่น้องทำเสร็จใหม่ๆหล่อมาก ทำใจอยู่ตั้งนานกว่าจะกล้าตัดน้อง
ด้านในเค้กเป็นไส้ครีมสตรอเบอรี่
แล้ว